สวัสดีค่ะ พี่น้อง
นั่น
สาวเอมอรพาเลาะค่ะมื้อนี้ป๊าด
ว่าท่านจอย
บุญวาดซาดหมาค่ะได้มาพ้อนั่นตลกดังของอันนั้นซ่านเหล่าแล้วก็หัวหน้าซ่านเหล่า
กูที่ห้าเที่ยว
เบิ่งซื้อเบิ่งแต่อันยี่ห้อเอเย่นเพิ่น
โอ้ยเอเย่นบ่
กูที่แหกที่เขาทางสูง โทรทัศน์ว่าหกจอผมมาขึ้นออมกูอยู่ เป็นนางโตไม่ได้ที
นี่ครับพี่น้อง เขาต้องไปแวะพี่ก่อนเลย พอคิดฮอดพอคิดฮอดแห้ง สวัสดีค่ะ
ไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้มองยังนี่
คือสวย
ยายไล่พี่น้อง
อย่าบอกน้ำเล่า
อันนี้คือตำนานที่แบบว่าเอ็มออนเคยเบาสู่พี่น้องฟังว่านี่
อย่าบอกน้ำเล่าแล้วสิบ่ได้
บ่ฮู้คือกัน
คือที่เราจะพามากินคือตำปูไต่ที่เป็น
ตักกระเทียมให้ย่านี่เด้อ
หากินยาก
บ่ฮู้คือกัน
บ่
เดี๋ยวโทรบอกดอก
ได้แซ่บย้อนมีสูตรมีหยังเด้เราใส่ผงชูรสหลาย
เอาอยู่บอกบาท
อีหยัง ก็เห็นแสบบ่ซั่น
แซ่บ
กำลังกินข้าวอยู่
บ้าน ผัวโทรมาบ่อยเฮีย
น้องสาวจะว่าแม่พี่อิ่มอ่อนบอ
สวัสดีค่ะป้าจะมาเป็นสาว
กระเทียม
แม่สวัสดีค่ะ เรามาเจอครูสอนเต้นนะคะครูเทียมค่ะ อ๋อคนละคนละค่ะ นางใสนี่เขานางใส
มีอยู่มีอยู่
เลิศพี่น้องเจ้าสิได้เบิ้งนี่ล่ะนี่คือไหนคะแบบโชว์หน่อย
เราก็มีมาอุ่นเลย
คือหนูมานี่บออีหยังเด้คือหนูหามือมาเพื่อที่จะมากินปูอันนี้ถามว่ากินไหมหนูก็ไม่ได้กินหรอกแต่ว่าคืออยากให้พี่น้องเบิ้งว่ามันเป็นจังใดคือซาแท้อะไรค่ะ
อันนี้คืออย่างนี้ครับ
ปลาซิวค่ะ
ก็มากินยันกลาง
โอ้
ตัวน้อยๆนึง
เพิ่นก็ว่าเล่นน่ะนะว่ายังกลาง
เนี่ยครับพี่น้อง คุณยายไรปั๊ดเมียเขาไม่ได้พอกันจักปี3 ปี
3 ปี 4 ปีแล้วบ่แม่นบ่
คุณน่ะ <coughs> มันไปอยู่ใส่กับจื้อลูกจื้อเต่าได้คือกาเราบ่ลืมเด้ออีหลี วะตำ แล้วหังบ่เฒ่าเนาะพี่น้องแล้วหังแบบว่าเป็นแบบว่าแห้งตำไปแห้งเป็นสาวไปน่ะ
ตำอัน
บริการ
คือเป็นเช่นนั้น
กูก็อยู่แย่อยู่แย่อยู่จังซี่บ่
แมน ก็คือเพิ่นก็สิจับปูบานลงไปเลยแหมอีหลี
บ่อยากมันตาย
ดี
เอา
รับกายตายนี่หมอจะมาแก่แล้วเด้อรับฉีดวัคซีนมาเนี่ยเราเสี่ยงตายแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ยปูน้อยแหม
ใช่เป็นปูตัวนี้แล้วก็ปูบ้านเพิ่นสิบ่ข้าวคือปูบ้านเฮาเด้
มันข้าวบนไหนจะมาข้าวก่อน
เอาอีหลี
ข้าวเดียวหมด
ป้าแม่ ป้าพัฒนาไปไกลแล้ว มีหอดอาหารทะเล ปลาทูเค็ม
เอาแล้วกัน
กุ้ง
ตอนนี้เอาให้พี่เลยเอาปลาแล้ว
สั่งหรือยังสั่งหรือยัง
เอาสั่งไปนี่
สั่งสีบ่ได้กินเด้อ
พี่พลอย
อันนี้ของคุณลูกนะ
มาสั่งแม่
บ่ค่ะของครูอบอันนี้
ต่อไปทำยังค่ะ
ของครูเป็นตำป่า
เอาโป๊ะ
ของพวกหนูเอาตำปูไตเอาสิ
เดี๋ยวรอก่อนเด้อ
อันนี้
ของผู้โบก่อน
เพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดน้อย
แม่นบ่มาสอนหลายปีก็จื่อได้คือเก่าเนาะว่าครูโบเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นมารอบใดก็นั่นคือเก่าแม่
มามาพากันออกมา
เพื่อนมาใส่ข้าวปุ้นแมันบ่
อันช่วงอัน
ตำป่า
ช่วงใดที่บ่มีปูช่วงใดที่บ่มีปูเดือนใดฮะเอื้อย
ฮะ
เดือนใดที่บ่มีปูปูบ่ออก
อันนั้นย่ำน้ำหลาย
น้ำหลายนี่คือเอา
หายาก
หนู เข้าใจว่ายามน้ำหลายนี่คือปูมันสิมีเด้
ไม่
คือช่วงนี้เห็นบ่ครับมีปู
ช่วงนี้แหละจังมีเลยลงมาเลย
หม้อใดแล้ว
ม.1
เพิ่นใส่กุ้งบ่ ไม่มีค่ะถามเพิ่นแน่เพิ่นใส่กุ้งบ่
ใส่อยู่แต่ไม่ใส่กุ้ง
เอายังไงเดี๋ยวสิสั่งไป
พูดอะไรนะ
ตำป่าของครูใส่กุ้งไหม
มันจังบ่สุก
ได้เนาะ
คือจดใส่กระดาษไป
ไม่จังว่าใส่อันนี้น้ำตัวนี้หน่อย ใส่ปูไต่ด้วยไหม
อาจจะจังเลยเนาะ
จ้ะ
ปูไตน้ำเนาะ
คุณแม่จะกินปูแต่ บ่ท่านได้สั่งเพราะว่ายานแม่เราลืม แม่มาประจำเลยใช่ไหมครับโอ้ค่ะ
เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะ
คือจะมาแบบคุณแม่จะมาซื้อแฟรนไชส์จากร้านเยไลคือแม่สังเกตดูไหมว่ามันหากินยากมากเลยเนาะแบบเนี้ยคือมันไม่มีอะหนูว่า
ไม่มีทิชชู่มาดู
ค่ะ
กินข้าวครับเอ็ม
พ่อวินจ้าพี่น้อง
แว่ พ่อจิ๋วด้วยเนี่ย
จ้าแม่แกงเห็ดไตเบี้ยนบ่
เอามาอุ่นแม่อุ่นไป เอามา
ไข่ทรงเครื่องค่ะ
วันนี้ มาร่วม รำลึกนึกถึงนะคะย้อนวันวาน
มาด้วย
ย้อนวันวาน
ไว้อะไร
แม่ จ้า นี่ค่ะ
กินเป็นบ่ลูกว่าซั่น
เอาใส่อุ่นไปเอาไป
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
นี่ก็ไปแล้วอ้วน
เคยมากินบ่ถามอีหลี
บ่ ปูไตเนี่ยข้อย
เอากับเป็นลูกอีปูตัวน้อยๆหรือเพิ่นตำบักหุ่งเพิ่นก็เอามัน
ย้านมันตาย ข้อยย้านมันตายข้อยอั่นบ่กล้ากินดอก
เอา
ถ้ากุ้งก็ยังกินเนาะกุ้งเป็น
เอาไปยังคือยิ้มแบบนั้น
ฮะ เอาสิยิ้มจั่งใด
กุ้งแหม่ก้อยกุ้ง
บ่นี่แหม่เป็นหยังมันคือยิ้มจังซั่นยิ้มดีๆยิ้มดีๆคือเป็นหน้าลาลา
หน้ามันเสียเยอะเลย
เอา
มันเป็นจั่งใดเนาะเป็นแบบว่า
ทำไมสิแหม่ เต็มที่แล้วทีนี้
แม่นหยุด
ยิ้ม ยิ้มเต็มที่แล้วเอา
โอ๊ยเนาะจะมาหาแกกันเด้อ
เป็นจังซั่น
จะของสร้างอย่างแน่แล้ว
ถ้าได้สร้างอีหยังอย่าง
บ่ทันได้สั่งเพราะว่าแม่เราสิจื้อบ่ได้
โอ้ยหีแตกก็ยุ่มมุกกวบเว้ยอันฉันสั่งตำปูไต่ไปแล้วสองโอเคแล้วก็ปลา
เข้าไปที่เพจอยาก
เอาอันนี้
นี่พี่น้องคะ ตำปูไต่ค่ะนี่ได้มาแล้วหลายๆคนถามว่าตำปูไต้สิเป็นจังใดนี่คือหน้าตาแล้วก็สีสันของตำปูไต่อยากจะบอกว่าหากินได้ที่นี่ที่เดียวนะคะนั่นก็คือคำม่วงค่ะผู้ใดมีโอกาสมาเปิดวงของไปแล้ว
ไปแล้วไต้ออกแล้วอีหาเด็กมึงพี่
เปรี้ยว เปรี้ยวของ
เปิดวงของศิลปินภูไทนะคะป้าคือว่าเอาน้ำตาสีไหลบ่
สงสารตัวถ้าตกตัวที่ไหน
เอาแม่อันนั้นเมื่อกันนะ
นี่นะครับพี่น้องขนาดสงสารเหลือเกินพี่น้อง มึงเนี่ย ถ้าสิกินลงเนาะ
ใจยอมๆอยู่
ใจยอมๆอยู่กูเป็นท่านกันแล้วกันเด้อ พี่นะพี่น้องขายเร็วๆเร็วๆอยู่ค่ะ
น้ำน้ำน้
บอกอันนี้ก็แบบว่าอุ้ยน่าจะเป็นคอนเทนต์แต่ว่าดีก้อยหรือ
หนีปากบัว
อันนี้ตีคออีดีป่ะเนี่ย
เอาบูลองซิเบิง
ปล่อยย่าง
เอา ไม่มันไม่ได้คาว มันไม่ได้คาว นี่เอาตัวเล็กๆก็ได้ เอาเร็ว
มันเป็นปูภูเขา
ขาก่อนเนี่ย
บ่ไม่บ่ค้าบ่อย่าง
ไปแล้ว
มันเป็นปูภูเขา
ขาก่อนดีวะเออน่ะ
เออนั่น
มันเป็นปู
เจ้าขาไป
ปูนี่เขาเด้
เออน่ะเออเอาที่นี่พี่น้องมาเบิ่งพระเอกบูธสิกิน
เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีเลือดน่ะเป็นปูแบบ
อุ้ย
ปูมันไม่เรียนหรอกปูนั่น
มันหนีบบ่
แต่มัน
บอ
บ่ ดีป่ะ
อาจจะของกินอันนี้ก็ได้
มัน
ยังไง
นี่กินอันนี้ก็ได้นี่
ว้าว
มันบอกคาวมันปูที่แม่คาว คาวเดียวเหมิดไง เลือดบ่ให้จะคะแนน
เต็ม10บ่หัก
เนี่ย
แป๊บ
จากนิดนึงนะ
เหรออันเด้อ
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊น่ะ ครับพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้อง ตลกปฐมค่ะ บอแมนแด่บอแมนลุยค่ะ ปูเป้มะลิกาเองค่ะพี่น้อง
ตามปูไต่ข้างรางไตอยู่นะครับ
อันพุ่นนี่ลาไปเอาเก้าอี้มานั่ง
แกงไก่ปลา
อ่ะพี่น้อง ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนกันแล้วกันนะคะเบาเนื้อหัวมวลกันไปนะคะ
ไอ้ก่อยกำลังมา
บอล
ไอ้ก่อยกำลังมา เอาปลาไปให้
อันนี้มาเส้นพี่น้องบ๊ายบาย
พี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะนั่งฟัง
เรื่องแบบ
พี่แกงเห็ดพร้อม
ลูกเป็นยังไงค่ะเมื่อคืน
ปกติ
ไอ้เจ้าคืออะไรเนี่ย
โอ้ยบ่เมี่ยงเลยเนาะ
ยังกล้าถามพี่ติว่าหนูเป็นจังได
แต่บางงวดก่อนเนี่ยมุดขึ้นหลังคารถแหม
ฮะ
แล้วก็
โอ้
ว่าหลังคามันเปิดสั้นรูปใดก็เลยหมด แต่ว่าเที่ยนี่คือรถเนี่ยไหนก็ว่ารู้
ฉันบ่บอกน้ำเลยค่ะฉันบอกว่าขันมาหรออย่ามาบอกน้ำฉันกูย่างหนีเลยค่ะ
อีหลีบอก
ว้าย
อีหลีบอกเมื่อคืนนี่จะยืมเงินผู้ใดแน่แม่
โอ้ย แม่ยืมเงินเจ้าบ่
บอกคุณต้องห่างพอดี
ใส่เก้ามันอันเด้อเนี่ย
ยืมก็คือยืมแน่บอกมันแน่ยืมยืมบ้างสิ
เออหนูบอกว่ายืมเด้อยืมเด้อแต่ว่าจะยืมไผเนี่ย
มันไม่ได้บอกว่าจะใจเมื่อไหร่
เออพี่น้องป้าดคุณนะเออหัวหน้าสั้น
อัน คือไหลสดคักแท้จ้ะ
อัน คลิปลงช่องตัวจ้าค่ะ คนเห็นทั่วประเทศ ยิ่งกว่าไล่สดอีกค่ะ ไล่สดอะคือคนเห็นแค่เพื่อนกันค่ะ
เอาถ้าคุณเอา
อันไหนแม่
โอ้ย
น้องเป้เคยมากินไหมแบบนี้
โคกที่ร้านนี้
คือถามว่าเคยกินแบบนี้แต่ว่าไม่เคยอันไต่ๆอย่างนี้
อันนี้คือเป็นลองดู
หนูลองดู
แซ่บๆลองดู
เทียบได้ล่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอ้ย เหลือนายยี่นี่ย่านปู
กินแล้วเว้งไปพร้อมตี
พี่น้อง อันสิมากินสิมาซิมให้เบิงมากินให้เบิงแต่ว่านั่นคืออันตัวที่มันเป็นๆมันกินบ่ทันแหมเนาะ
ใต้มีเบอร์
มันไตหนี
ย่าน
กูอยากกูแพ้แล้วกูไปตำไม่กันหรอก ตำหมาเรียนเพื่อนเอาหมาหน่อยมาใจ
พี่น้องคือเบิงเมียมันไปแล้ว นี่พี่น้อง
ตำหมาเรียนมาหน่อยมา
เบิง อันนี้คือปู
เนี่ยตำมาเรียนถือบริเรียนกิน
พวกละสามตัวมาหน่อยว่าไม่เลย
เขาไอเทคือเราคือโพสว่าเซเป้มลิกาก้อยชาลินีเกยกับเมาครับ
มึงอยู่ใส่คำว่าเซฟ
เป็นจังไดล่ะ
จองวัด
ผมขึ้นมึงก็เต็มจองเลยเนี่ยมันขึ้นกัน
เหลือหน่อยๆมึงเอาผูกพญาวีเป็นเซียว
อีหลีบ่ อีหลีบ่ มันมีรูปเลยมันมีรูปฟอร์ม หนูไปเฮ็ดอีหยังก็พอว่ะ
เอ้ยวี่เพื่อน
มันมีรูปนี่มันมีรูปนี่
ที่มึงอะไรเสีย
หนูเฮ็ดหยังก็พออยู่นะ
อันนั้นเธอไปบอกแล้วว่านั่น
เสริมตา
รับนูนเขาเป็นนั่น สมาชิกในวงนี้พ่อมาสมัคร
หนูคือเป็นผัก
ไม่พอเลย ก็แขกมา
พี่น้องกินผักบ่อ้วน
เรื่องติดต่อมันจะกูพยาวี
อันผู้ใดแต่งให้เราไปแต่งอันเป็นอัน ฟ้าแฝดปาจี บอก เราก็เฮ็ดน้ำเบิดเนาะ น่ะเล่นเบิดตอนตู้หนูแหละ
เว้ากันกันนะ
ไอ้นี่เอามาเรียนมาสองอันเนี่ย
บ่ได้มาแต่ทีมงานเจซีเด้อพี่น้อง <coughs> ทีมงานตากล้องกับมาทีมงานไลฟ์สดนะคะ เอ็นเยนะคะเอ็นเย เอเย็น เป็นจังไดรีวิวหน่อยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ไอ้กินเทื่อแรกหรือมากินดูแล้ว
เท่าไหร่ครับ
เทื่อแรกเอาปกติมาเนี่ยคือกินข้าวตอนไหนบ้านพากันบ่
กินอยู่เซเว่นครับ
โอ้กินเซเว่นบ่หูมันบ่มีร้านบ่มีร้านนี้
แม่ครับบ่หูแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเขาแนะนำมาเห็นจะเข้าว่าปูไตปูไต
ค่ะ แมนนี่แหละคือที่มาของปูไต กินไหมค่ะ ปูไต
ผมว่ากล้า
เอาส่วนสดเลยคิดว่าไปเขาละซองกันเลยตัว
บ้า
ยันปูหนีบ
คือออกเลย
แซ่บครับนี่มันสีแดงออกสปอร์เนี่ยนะ
เพิ่นกินเพื่อมื้ออื่นบ่คะนั่น
คุบน้ำกับท่านผมแดงดี หนังไปปุ่น
ไปไม่ยังเราหลอก
เรื่องของปูไตแม่
เอาไปเอาไป ไอ้เหี้ยเขาบอกดิ
แต่รู้แต่ว่า
รีวิวแล้ว แม่เป็นยังไงบ้างอะไรอร่อยสุดของร้าน
ร้านนี้
มีปลายทางมาครับ
โค้กอร่อยสุด
เอา แม่โคกบ่แม่นเมนูร้านเพิ่น โคกนี่เป็นเครื่องดื่ม
แรงก้อนสุดท้าย
ไม่ลองมาไหนเรียกก่อนเลยใส่
แรงก้อนสุดท้าย
แรงก้อนสุดท้าย
อ๋อเพลงน่าจะเป็นเพลงอันนั้น
นั่นแม่
ปรับขนาดความฝัน
ปรับขนาดความฝัน
ให้เล็กลงหน่อยไหม
บ่เคยฟัง
ให้มั่นคงแรงที่เราทำได้นั่น
บ่เคยฟังเพลงของเอกพจน์สักที
โอ้
ปลาให้น้อง
บ่แม่นเอกพลสิริพรได้เหรอลองไป
เย็นเอาปลาให้น้องเลยเด้อ
ครับนี่ครับ
พูดได้ไหม
ก่อน
มาแล้ว
พี่ไปพี่
ก้าวถึงแก้วนามาไผบาบ่มีหมอยมาแล้ว แก้วนามา แก้ว น้องก้อยครับพี่น้อง กับบทบาทเมื่อคืนนี้คือทุกคนแบบว่ากะให้กำลังใจน้องกับบอกน้องแค่ว่า กะลินบ่ได้ก็คือเตรียมตัวอายจังซี่นะ คือทุกคนให้กำลังใจมาก
นางน้ำลายเอาปลาไป
ๆเป็นไงคะแซ่บบ่รีวิวแน่
ยัง
เอา เมื่อกี้ตำมะฮุงต้องรีวิวตัว
อ๋อสวัสดีค่ะ เจ็บขิงตื่นมาปวดน้ำเบิดเลยนี่
ปวดนี่หยังเป็นหยังเฮ็ดนี่หยังมากคือปวด
โดนแล้วปวดแขนปวดขาปวดไปหมดเลย
มือแรงแต่งอีกบ่
8 ต่อ 8
บ่บอก แจ้งนั่นละ
ตาสุดท้ายเลย
แม่ง
แต่งเบิ่งเด้อมือแรงมือแรงต้องเขียนนั่นต้องเขียนนั่นเขียนแค่ปากข้างเทิงปากข้างล่างก็คืออันนั้นเลยคือเขียนนั่งสิเขียนตัดเขียนนั่งสิแล้วก็วาด เป็นเขียวโอ้ย มือแรงอีบอลอาจจะว่าง อีบอลอาจจะว่างคือย่างไปเลยหน้าห้องแม่ดานะคะ ห้องสิได้เบิ่งลูกน้องก้อยในลูกของอัน แก้วนามา นะคะ
ดำมึงบ่
อีนี่คือดาราเนาะ
เออ
สร้างยังอีกอ่ะ
สร้างยังอีก
อิ่มเราบอกกันอิ่มเรา
เอาเหลือแต่ที่แหนถ้วยด้วยนี่หนู พูดน่ะกินยังบ่ค่อยเหลือดอกทีมงานพี่น้องภาษาจับกล่องซื้อกับซ้ำทรงเมีย
ทีมงาน
เงือด
ไอเย็นได้กินปูไต
นี่กิน
คือบ่กินให้มันเบิด
เออ น้องก้อยกินเป็นบ่แบบนี้
กินเป็นอยู่จ้า
แนวดีๆกินถนัดบ่
อยากกินซอยจุ
ปกติก็คือกินแต่ตับแต่ใส่ได้ยังมันสิบ่
อันนี้ก็กินได้
ไก่นี่กินดีเพื่อกินสุก
โอ้ก็กินสุกละเนาะ
ที่เห็นว่ากินดิบ
เสียงแหบ
เอาสิล้ำเดี๋ยวสิสันมือแรง
บ่มีล่ำมาแล้ว
มือแรงมีเพลงโชว์อย่างแน่
มี กับเป้
เพลงหยัง
รักคนมี
พี่เลข3หรือเลข9โค้งคาโต เลข3หรือเลข9ข้างหน้า
กับเป้เพลงเดียวเนี่ย
เอา
แม่คาโต
ไว้ใจอยู่ติลอง
ไว้ใจไผ
ไว้ใจมาริกา มันบ่ไหวมันบ่ทันได้สวงเลย
เลข8
มันบ่ทันได้สวง
เป็นตะบบ่สวงอยู่ดอกเปื่อยว่าซั่น
มื้อคืนเน้นไปหาเงยยางหนีมันเลยบอกว่าเธอไม่ต้องมาคุยกับฉัน
เหลือแต่เหี่ยวแตกใส่กางเกง
โอ้ยนี่เอามื้อแรงสิร้องเพลงคู่กัน ผู้ใดสิไปยุ่งไผขอถามมึงกันดู
เอ้ย นี่จะกินเหล้าเด้อ
โอ้น่ะเห็นบ่
โอ้ยกะจะคล้องอ่ะลิ้นเฮาทวน
บ่ได้ลิ้นแหมบ่ได้ลิ้นเลยบ่ได้ลิ้นเลย
เริ่มแล้วเยี่ยมวัน
บ่ได้ลิ้น
เริ่มย่านกันแล้วบัดนี้
บ่ได้ลิ้นแต่ว่า
เริ่มย่านกันแล้ว
เนี่ยกินเท่าเย็นเนี่ย บ่เอ้บ่ได้เว้าจักเทื่อเมื่อคืนเอ้บ่มีเวลาเว้านำ
นั่นเห็นบ่นั่นบ่แม่นขวัญเขาออกตีนี่
สงสัย
ผู้เสียบ่
สงสัยแต่ว่า
กินเหล้าน้ำ
แต่ว่าอันเราดีดเมื่อคืนนี่สงสัยจะได้เปจะได้ค่ายให้เราอยู่
วันนี้มากินเลี้ยงมา
โอ้ยพอแล้วปวดขี้มาเนี่ย
พระเอกบูธกินไปแต่ข้ามอาหารตามมะฮุง
คำเดียว
คำเดียว
เป็นยังไงรสชาติ
มัน
มันแสบกว่าตำปัวแสบกว่าปัวบ่
เบา
มันก็ต้องอยู่แล้วนะแม่เนาะ
แซ่บที่สุดค่ะโคกให้ยืนยันคำตอบเก่าเที่ยวที่เกียรติไปเลย
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือได้มารีวิวให้กับพี่น้องเบิ่งแล้วอันที่แบบว่าป้าบ่ได้มากินจักปีเหรอ3 ปี
จะฝากสมองว่าเรียนซื้อร้านยาไรเลยค่ะ
ร้านส้มตำยายไร
ซื้อเด่นซื้อไรค่ะซื้อดีกับมี่เลย
ร้านไหน
อย่างไร
บ่แม่น
อย่างไร
โอ๊ย
ร้านนี้
จะมันเรียกไปทั่วไปทีบอูไรอูหยังก็ว่าไปตัว
อย่างไรเป็นคนจำไง ไปคิดกันเด้อ
เอามาเงิน
บ่มาพี่ดูสิขอพูดอาหารเที่ยงมาสิ
ยังแสบสุดยังแสบสุด
โคกยืนยันคำเดียวเลยท่านเป็นคนสายมากๆนี่คุณไปกวนนะคะก็ไม่ได้เงินประเด็นเด้อ
ไอ้โคก
สิเดี๋ยวน้ำเอาอีพี่หนาบ่ได้อบ่ทีเก็บกับวีเลยค่ะ ไปเก็บกับวีเลยค่ะ
คุยกันโรงพักคุณเด้อ
อันน้ำแข็งเนี่ย
กินได้เมื่อน้ำแข็ง
เอาล่ะพี่น้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะจะได้กับฝากในพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศที่แบบว่าอยากกลับมาย้อนบรรยากาศเก่าๆล่ะกะกลับมาเที่ยวร้าน
เอ็มฟังเอาเอิ้น
ไปคิดกันเด้อเนี่ย
เอาเงิน
หนีไปนี่เห็นตั้งไงข่อยได้ก่อนบอกเด้อไม่ได้เงินจะไม่เป็นพี่น้องข่อยจะคนที่นี่
มาจะใส่
ร้อยเอ็ดพุ่น
บ้านใดเขาสิฮู้
นั่งไปโหลดกูเปิดอีแล้ว190 กว่าโล
บ้านเขาไก่
กูหลวมตัวมาไกลปานนี้
อันนั้นร้อยเอ็ดบ้านที่มีลิงหลาย
ขอบคุณนะแม่อาหารเย็น
ไหนก็เอากากใส่ปากใส่ข้อพี่แม่
ขอบคุณหลายๆเลยจ้าการข้าว
มีอะไรบ้างเอ่ย
เอาคนยังไม่แน่สั่น มันจะไปจื้อด่วนเนาะ
ไข่หนูเอาหนูรับผิดชอบแต่ไข่เด้ไข่หก
ไข่หก
ยังไงถ้าปลาควานอ่ะเดี๋ยวนี้มกเดียวน้องมกเลย
ปลาหนึ่ง บอกเคลียร์เคลียร์ไปทีละโตะ
ปลาหนึ่งปลาเผาค่ะ ปลาเผาได้หนูปลาหนึ่งผมไม่ได้ขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าจะคิดถึง
โอ้ยอย่าเหรียญเข่ากันหลาย เห็นบอซุ่มตายไม่ใช่ซุ่มเหรียญในสี่ตัว
ปลาเผาหนึ่ง
สองขวดเนาะ
สาม
สามเหรอคะ
เออแซ่บกว่าหมูแม่นหยัง
เสือกระมูเมียโคกลานเจ้า
แซ่บค่ะ
แกงเฮ็ดกินทุกทีนี่
จะกินเห็นหยัง
ปลาบะฮุ้งสามไข่ซีปลาหนึ่ง
เอาไข่หก
ไข่เอาไปแล้ว ปลาเอาไปแล้ว
ไข่เอามาสองเทียตี
ไม่ใส่
กินแล้ว
ไปแย่งกัน
ข้าวขนมจีน
ไอ้
จีนชุดหนึ่ง
อ่ะพี่น้องขอเวลาให้เพื่อนไปคิดเงินก็ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆนะครับ